เอาเลยเลย เห็นแมงครับจ้ะตกใจตื่นเต้น อย่างใหญ่
อ้วนมากเลย
อึ๊บ บออีหลีสิบ่เห็นเนาะรอ
ตัวเดียวปะ
เธอมาดูซิเธอไม่ใช่เธอต้องเอาปีกมันหันปีกมันขึ้นมาน่ะ
มีอยู่เสย
นี่มีเสยบ่อีหลี
เอาไปใส่ติบเขา
เอาจับเอา
ปีกมันไปใส่ติบเขาโอ้งามว่ะ
จับให้เนี่ย แมน
หาไปอีก
ใส่อันเอามาโซเนี่ยบ่อีหลีจะบ่เห็นเนาะ แบบว่ามันหาเบิ่งยากนะ
แมงคับสมัยไปหน่อย
มีอีหลีต้นอันนี้หลายอยู่เด้ไปนี่นะ
เออของงาม
ไออันก็ยังบ่เชื่อว่ามันมีก็ยังว่ามันมีดึงหน่อยดึงหน่อย
ว่ามันหายไปแล้ว
ช่วยฉันด้วยฉันขึ้นไม่ได้
เอาผ้าเอาผ้า
มันมีกี่ตัวมีอีกละโอ้อีกกระปูอ่ะ
ปูมันสิอยู่ในคลองมันหลาย
จับมาสิฉันจะคลิปนะ ไอทำหน้าจอหน่อย
เอาถุงมาเลย
เธอ เออ สุดยอด
มีคลองกับมันหลายดอกอีหมีเบิดมันเห็นหูบ่ได้
เธอฉันว่า
มีแต่โตมันหลงลงไปนั่นล่ะ
ถ้าเรา เดินไปเดินมาฉันว่าเราจะไกลไกลรถไปหน้านะเนี่ย
ไม่เป็นไรเราก็เดินกลับไป ไหนล่ะหายไปไหน
ฉันว่าเหมือนมันจะไกลแล้วน่ะ
ฉันได้ตัวมินิหนึ่งตัว
ฉันจะเดินกลับได้ไหม
เหยียบอีกกระปูตาย
อ้าวหีแม่มึงหนีบมือ
เอานั่นนั่นเว่าบ่มวนละ
โอ๊ยขอโทษ
คุณหญิงหลงตัว
อันเมื่อกี้น่ะตัวปลอม ไม่ใช่ตัวตนของดาวนะเมื่อกี้
ไม่ใช่ ป้าทุนเบิ้งเขาด้วยเบิ้งโซ่ด้วยอ่านโซ่ใส่ของคุณหญิงสิ
ถ้าเป็นเพื่อนคนนี้นะ
เอาปล่อยมันให้มันเป็นใหญ่ไปปีหน้าอย่าเอามากินเถอะที่โกนมัน เอาไว้ให้มันใหญ่ปีหน้าโอ้
เอานี่นะตัวบาย
ไปทานรุ่นเด็กน้อย ทานรุ่นที่กระปูนี่
ก็มีสามีผลงาน
ไปอยากตัวนี้
มันมีแบบว่าโลกสวย
ตัวใหญ่แดงจึง
มันมีโลกสวยกับโลกน่ารักค่ะมาด้วยกันค่ะ
เนี่ย
ตัวแดงตัวแดง
อู้สู เอาหูซ้ำมันเห็น
คนโลกสวยกับคนโลกน่ารักจะมาด้วยกัน
อ่านมารับฉันหน่อย
มันก็เลยจะเป็นประมาณนี้จ้ะโลกสวยกับโลกน่ารัก
ไม่ฉันจะหาในคลอง
เอาคือว่ามันหลับกัน
นี่นะมารับปู
มารับคุณปูเนี่ย
โอ้สูมันเข้าหูเร็วเร็วแม่
บอมันได้ยินเสียงคนเขาบอกให้ไปเบาๆแมน
เออใช่ปะ
นี่พากันเหลียวเบิ้งในคลองนี่นะ
ไปเบาๆเธอจะมาย่างตามคลองแบบนี้บ่ได้นะคะฉันจะกลับบ่ได้
ทำไม
มันไกล
เธอก็ปีนขึ้นมานี่สิ
ไม่ใช่มันไกลไปนะ
ไม่เราก็ถึงตรงโน้นแล้วเราก็คืน
โอ้สูตรนี่แหละกะกราฟตัวไปทายมันโหลดสูตรนี้แล้ว
เออว่างั้นแหละ
น้าผู้ใดนี่สูตรไปนี่พี่รอ
เออใช่
รอน้าผู้ใดสูตรเป็น
ไปทางนี้กับน้าประพูนเด้
นายายพร
อาพูนแม่
ประพูน
นี่นะน้าใครนี่น้ายายสวยวะ
อันนี้นะเอ้ยยา
ยาใด
แก้ยาหนาเนี่ย
โอ
โอ้
้ นายาย พรนายายสวยไปพุ่นเทิงพุ่น
แมนอยู่ฟงทางนั้น อันนี้มันอยู่ใกล้ไงนะ มันวิ่งลงนี่ได้
อันมันบ่ฝนตกมันเลยเข้าฮูเร็ว
มันวิ่งเร็ว
มันต้องให้มีฝนรินๆ น่ะนะ เอาเร็วเร็วเร็ว เอาแม่แม่
โอ้ย เต็มฮูอยู่สู
นี่มันมีรูอยู่นี่ แล้วมันก็ลงนี่
มันต้องแบบว่าคันฝนตกรินใส่มัน มันลงซ่าหั่นนะ
แม่น เออ เสียงเว้าหอมเลยตื่น
เฮาเห็นว่าเฮามาตอนฝนตกบางยานั่นน่ะ
นอนมันไปขึ้นมา
เสียงเฮาย่างมันก็วิ่งแล้ว
แม่น อีกกระปู แม่น แม่น มันขึ้นเต็ม
พวกนี้บ่หยอดปูมันเลย มันธรรมชาติ ทางเฮาเลยหยอดปูเลยบ่ค่อยมี แม่นว่าหั่นน่ะ คือฮูมัน
หยอดปูคืออะไรล่ะ
เอายาไปหยอดมัน
มันมียาฆ่าปูใช่ไหม อู้ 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 อัน โอ้ อัน แม่ อัน สองสามตัว อุ้ย ตายแล้ว ได้ไหมน่ะ โอ้โห มือจับ
น่าจะเหลือ
หล่อเขาได้สองตัวสามตัวมือ
โอ้ย ไปดอง ที่เรามียางไก่มันไปลงไปมัน
สุดยอดเลย สุดยอดอีกระปูแม่
ยางอ้อมมันบอก
เอามันหกนะ มันหก
กลับทางเก่าละ โอ้ย นี่ตัวนี้
เออ หาดูอัน หาเห็ดอยู่คาสิ
มันมีพูด โอ้ ทางไปนะยายพูนบ่นี่
โซซิเพื่อนฉัน นี่ แม่น
ช่วยด้วย
ทำเสียงฟ้าฮ้อง ทำเสียงฟ้าฮ้อง ให้อีกระปูปล่อย อันเห็ดอยู่คามีดิ
มันบ่มี มันไม่เข้าออกแล้ว มันออกแต่ตอนฝนตกใหม่ๆ แต่คือว่ามันหกไปได้อยู่ว่ะ
ย่างไปบ่ได้ดิ กะตากับโฮมอยู่พู้น
โอ้ย กะปูหลายอ่ะ
หลายก็เดินกลับทางเก่าเถอะ
หกเลย
อันมาเร็วๆ อันกระดึบกระดึบที่นี่เต็มเลย
มันอยู่ตามน้ำท่วม
ฉันไม่ไปนะ ฉันดูทางแล้วฉันลงไม่ได้หรอก
หูปูน้ำท่วมมัน มันไม่ได้เนาะ
แมน แมน อันหม่องใดที่ว่าน้ำท่วมน่ะ อันมันสิออกหลาย เบิ่งถุงแน่เด้อ เทื่อถุงขาดเบิ่งถุงแน่ เออ กลับมาอัน กลับมามันจะไกล
อันนั้นแหม ฮะ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อันกลับมามันไกลแล้ว
มันเข้ารูอ่ะ สองตัว
เอามันอันนั้นอยู่ ทางมันเปลี่ยนอยู่ที่ลาเพิ่นตัดหญ้าอยู่
ทางเปลี่ยนอยู่แต่ว่าเฮากลับไปทางเก่าเฮาสิได้คืนมาทาง
ไปซั่นน่ะไป
มันมีรูเต็มเลยอ่ะ มันเข้ารูตุ๊ดตุ๊ด
เออ หั่นละ น้ำท่วมมัน มันเลยหลายตรงนั้นพี่ดอก
เฮาไปแกะ เฮาไปแกะแล้วเฮาล้างดีๆ ชุบแป้งทอด มา
สุดยอดเลยใช่ไหม ว่าเฮา
เขาใส่ปุ๋ย
เอาพูนพูน มาทำไม เธอมาทำไมหาฉัน
เพิ่งใส่ปุ๋ยแล้วไปว่างั้นนี่
เอามาโซดู เอามาโซก่อน เอาเข้าถุงดู สะอ่อนอันอีกระปูมีแต่โตแดงๆ นะพุ้นน่ะ ป๊าด
เต็มถุงแล้ว
เอามาอัน เฮาอันเปิดปากให้เบิ่งหน่อย ป๊าด เต็มอีหลีเนาะ ถุงเฮาก็ดีดีบ่ขาด
เฝ้าย่องหลาย เฝ้าย่องหลาย